แดงนี่ อาจจะเป็นรุ่นน้องนะครับรุ่นน้อง ส่วนน้ำเงินนี่ครับ รอยสักครับ เป็นปื้นนะครับในแผ่นหลัง น่าจะเป็นมังกรนะครับ มังกรนี่ต้องสักให้เสร็จนะครับ ถ้าไปสักแบบอาจารย์เพลินได้แต่หนวดนี่เก็บยังไม่ได้นี่ไม่ผ่านนะครับมันต้องเต็มแผ่นหลังอย่างนี้แบบสนามรบนะครับ แฟนๆบางท่านบอกว่าใช่งูเขียวไหมไม่ใช่นะครับมังกรนะครับ ซ้อมอยู่ในค่ายศิษย์เจนางนะครับมีเตี้ยศิษย์เจนาง เป็นเทรนเนอร์คู่ปล้ำคู่ซ้อม เตี้ยศิษย์เจนางนี่ยังชื่นชอบไก่ชนนะครับมีไก่เก่งเยอะนะครับ มวยไทยไก่ชนในคู่กันนะครับ ส่วนมากคนเล่นไก่เล่นมวยนี่สายเดียวกันแหละ เสือใหญ่เนี่ยก็บอกว่า เล่นมวยเล่นไก่นี่สายเดียวกันคนเล่นของก็สายเดียวกัน แต่ไม่ทราบว่าเป็นของอะไร ก็แล้วแต่จะเล่นนะครับ ไม่ทราบว่าเสียเอิร์ธไปไหนนะเสียเอิร์ธ ไม่ต้องอาจเชิงดูใจมากมายนะครับมวยใหญ่ ออกอาวุธแต่ละดอกนี่หนักแรงทุกลูก แฟนก็อยากกระพริบตา นี่เพิ่งจะผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์มา สามสี่วัน
ยกที่สองครับนี่น้องโบ๊ท นักรบชายอิสระมวยไทย อ้าว คู่นี้ภาคสองแล้ว ไม่ดูใจกันมากแล้วเคยใช้บริการกันมาแล้ว อ้าว เอา อย่างใครจะแข็งแรงอย่างใครจะแกร่งเอาศอกมาแล้ว เจ้าโบ๊ทเอ๋พับนอกทีนึง นักรบ อ้าว ค่อยๆเบียดค่อยๆขยับเข้าหาแล้ว นักรบ ดีกรีเมืองกรุงครับคนนี้ เอาเด้งตี เดินขยับเข้าหาเลย นี่ยกที่สอง เคยใช้บริการกันมาแล้วนี่ภาคสอง เอาพับในทีหนึ่งน้องโบ๊ท นักรบจิ้มลำตัววางขวาคืน พับใน ขยับเข้าหาเลย เอาซ้ายมา ขวาคืนทีหนึ่ง ซ้ายน้องโบ๊ท ไม่สนแล้วเปิดเกมท้ารบอย่างเดียวแล้วสนามรบ
แดงนี่ก็ รอจังหวะสองนะครับ เล่นจังหวะฝีมือน้องบดสอศักดิ์สะแบง
เตะ
ส่วนเจ้าสนามรบนี่ก็ไม่ฟังเสียงเลยครับเอาหมดที่ยี่สิบสามนะครับเอามวยไปเปรียบนะครับที่บ้านหนองม่วงนะครับ ชกวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบพฤษภาเอาสิบเก้าก่อนสิบเก้าที่หนองบัวชัยวาน ส่วนยี่สิบ ก็ที่อบตหนองบัวตำบลหนองบัวกันทรารมนะครับ ศึกรวมน้ำใจสู่อปพลนะครับ อ่าไปเจอกัน วันนั้นก็มอบหมายทีมงานสืบสานตำนานมวยนะครับ อ่ามีผมรุ่งภูธรอ้วนเพชรทวีศักดิ์อ่าร่วมกันบรรยายความมันประสานคู่มวยกลุ่มคนรักเพื่อน อ่ะ นี่ยกสาม หนักหนักแรงแรงมาแข้งขวาครับสนามรบขวาคืนโอ้ยเดินกวาดล่างแต่หงายเงือบเลยครับน้องโบ๊ทแม่สับศอกมาสนามรบ วีรพงษ์คงทนครับผู้ชี้ขาดบนเวที ทีมงานบุญช่วยนครนายกแข้งขวาตามครับสนามรบ ไล่แขน ขวาสับศอกขวาเอา ดูว่าน้องโบ๊ทจะออกจากมุมได้ไหมเอา นี่ยังติดมุมเอาแยกก่อน นี่ดาบเบ็ด จับภาพตลอดละดาบเบ็ด บันทึกภาพ นี่จิตอิสระนะครับ ถือว่าจิตอาสานะครับคนมวยช่วยกัน มัดมามัด แข้งเอาน้องโบ๊ทกาแรกเหมือนกัน
ยกที่สามแล้วหนึ่งหมื่นชิงหนึ่งหมื่น เป็นคู่หลังตาเจอกันภาคสองน้องโบ๊ทกับ สนามรบ อ่า เอาแล้วศอกแรกศอกแล้ว เอาตอนนี้ยอดขุนพลก็วางที่ ห้าพัน แล้วครับลูกต้นก็เก็บมาที่ ห้าพัน ในคู่ต่อไป โอ้ยมาแล้วศอกเจ้าโบ๊ท จิ้มลำตัว แข้งซ้ายมา ไม่สนแล้วสนามรบ ชนท้ารบตลอด เอ เอาหมดยกที่
ตำบลตำแยอำเภอพายุนะครับโปรโมเตอร์แตะตำแย ยกที่สี่ครับ อ่าหนึ่งหมื่นแรกเป็นแรกแล้ว แข้งขวามาสนามรบ ขวาคืนแม่เข้าที่บ้องหูแหละครับ แต่ยังเฉยเลยครับ ขวามาสนามรบเกี่ยวขวาคืน อ้าว ขยับแล้วขยับแล้ว แทงขวาน้องโบ๊ทเอาเด้งขวาคืนสนามรบ แทงขวามาขวาคืนหัก ถีบซ้ายครับสนามรบ ถีบเอามาหนึ่งสองน้องโบ๊ท แข้งซ้ายสาดน้องโบ๊ทเอาไม่ลงแล้ว แฟนๆอย่ากระพริบตาละคู่นี้แข้งซ้ายขวาคืนปัด เอาไม่ห่างแล้วยืนไม่ห่างแข้ง แข้งซ้ายน้องโบ๊ทขวาคืน อ่า ตลาดหลักทรัพย์นี่ปั่นป่วนแล้วแรกอ้าว นี่ ดูว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมไหม แดงนี่เคยชนะมา ตอนนี้เป็นการแก้มือของสนามรบ รางวัลพิเศษที่หนึ่งหมื่น อ้าวล้มทั้งคู่ อ่า สนามรบลุกก่อนแล้ว แข้งขวาสนามรบขวาขึ้น ขวามาหมัด ซ้ายไป เกี่ยวแต่ดีที่หลบทัน แต่กระชับพื้นที่แล้วสนามรบ บนเวทีเป็นสนามการต่อสู้ คู่นี้ก็ประมาณน้ำหนักนี่หกสิบห้าละหกสิบสี่หกสิบห้าประสานแข้ง หักไม่เอาไม่ลง แข้งขวาน้องโบ๊ทเกี่ยวไม่ไม่ลงแล้ว แข้งขวาสนามรบ แข้งขวาน้องโบ๊ท เอาทุกทีไรสนุกทุกทีซ้ายขวาคืน นี่ยุคนี้นะมวยใหญ่หายาก เอาขวา หมดยกสี่ครับ
อ่า คู่นี้ยกสุดท้ายเป็นคู่ ล้างตาของเจ้าสนามรบนะ วันนี้เบียดกันท้ายๆครับนะ วันนี้ชิงหนึ่งหมื่น นี่ยกสุดท้ายแล้วยกที่ห้าครับ แหมวันนี้รายการนัดเบิร์ดเดย์นี่ได้เสียหลายคู่ครับ ถือว่าไม่ธรรมดามวยเล็กก็สนุกมวยใหญ่ก็มันครับ แหม ยกสุดท้ายแล้วยกที่ห้ายกสุดท้ายฝั่งแดงนี่น้องโบ๊ท น้ำเงินนี่สนามรบ ภาคสองภาคสอง ยกที่ห้ายกสุดท้าย ต่างคนต่างพอใจในผลงานแล้วเอา แม่ ทางนี้และทางนี้ก็ต้องอยู่ที่กรรมการแล้วล่ะยกห้ายกสุดท้าย ยกสุดท้ายแล้ว ชิงหนึ่งหมื่นนะคู่นี้หนึ่งหมื่น จบยกสุดท้ายครับจบยกสุดท้าย
ชูมือไปที่มุมแดงเอา ย้ำแค้นไปอีกเป็นภาคสอง โอ้ อาจจะมีภาคสาม